สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Dara Gossip เสิร์ฟข่าวเด่นประเด็นร้อนทุกวันทางช่อง YouTube เรียกได้ว่าขณะนี้หลายคนกำลังจับตามองความสัมพันธ์ของนักแสดงสาวสุดสตรองอย่างแพท ณปภา ตันตระกูล เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวที่ดูเหมือนว่าหัวใจตอนนี้จะไม่ว่างแล้ว หลังจากเพิ่งประกาศเลิกลากับอดีตแฟนหนุ่มรุ่นน้องไปไม่ถึงเดือน อีกทั้งยังเห็นว่าทั้งแพท ณปภาและนักร้องหนุ่มปออรรณพนั้นมักจะเข้าแซวกันไปแซวกันมาเวลาที่ลงรูป จนทำเอาหลายๆคนอดคิดไม่ได้ รวมถึงด้านหนุ่มปอนั้นยังสนิทกับลูกชายอย่างน้องเรซซิ่งมากๆอีกด้วย แต่ก็ดูเหมือนว่าสถานะของทั้งคู่นั้นจะยังไม่ชัดเจนสักเท่าไหร่ซึ่งก่อนหน้านี้ทางด้านผู้กองไอซ์พิชพงศ์สมกุลได้ออกมาโพสต์รูปภาพหลังบังเอิญเจอคุณแม่คนสวยแพท ณปภาและลูกชายน้องเรซซิ่ง โดยทางด้านผู้กองไอซ์ได้โพสต์รูปภาพพร้อมกับระบุข้อความเอาไว้ว่าเมื่อวานประชุมเช้าเสร็จเดินข้ามไปธุระบังเอิญเจอเพื่อนแพทเพื่อนรักคนสวยสุดแซ่บเขาฝากบอกว่าเขาโสดโตด้วยกันมาเมื่อก่อนเจอกันแทบจะทุกวันตัวติดกันไปไหนไปกันพอเริ่มโตต่างคนต่างทำงานนานๆได้เจอกันทีขอถ่ายรูปเพื่อนและหลานเป็นที่ระลึกหน่อยก่อนจะรีบกลับมาประชุมบ่ายต่อซึ่งก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ว่าน่ารักดูเหมือนเป็นครอบครัวดูเข้ากันมากค่ะล่าสุดทางด้านแพท ณปภาได้ออกมาโพสต์คลิปคู่กับผู้กองไอซ์โดยในคลิปทางด้านแพท ณปภาได้ทำเสียงออดอ้อนพร้อมกับบอกว่าผู้กองขาน้องโสดผู้กองมีใครแนะนำผู้กองบอกน้องนะคะซึ่งทางด้านผู้กองไอซ์ก็ได้แต่ยืนยิ้มทำหน้าเขินอยู่ข้างๆค่ะขอบคุณที่มาแหล่งข่าวจากเว็บ T-News ขอบคุณทุกๆท่านสำหรับการรับชมช่อง Dara Gossip นะคะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อไม่พลาดข่าวทุกวันนะคะแล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ